พามาเดินตลาดแคนาดาค่ะ เขามีทุเรียนแกะขายด้วยเห็นไหมนี่ ทุเรียนนะคะ ทุเรียน ไม่รู้ว่ามาจากไหน product จากประเทศอะไรอ่ะ จากเวียดนามนะคะ ทุเรียนเวียดนามค่ะ ค่อนข้างที่จะแพงมากเลยดูราคานะคะ ยี่สิบเก้าเหรียญแปดสิบแปด ก็สามสิบเหรียญนะคะ อ่า ต่อ ต่อแพ็ค ต่อแพ็คนะคะ ก็พัน พันนะคะ พันกว่าบาทค่ะ <laughs> เนี่ย dragon fruit นะคะ แก้วมังกรก็แพงมากนะ ลูกหนึ่งเจ็ดเหรียญแปดสิบแปดเลย อันนี้ อ่า ลำไยค่ะ ลำไย ลำไยก็ อ่า อะไรอ่ะ เท่าไหร่อะ ขายเท่าไหร่ โอ้ เก้าเหรียญแปดสิบแปดค่ะ ลำไยค่ะ เก้าเหรียญแปดสิบแปด อุ๊ย อยากกิน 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 เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง อยากกิน ซื้อ ซื้อไปสักแพ็คเนาะ อืม ไม่ได้กินนานแล้ว เอาไปลองชิมดู โอ้ แต่ว่าเนื้อมันไม่ค่อยที่จะอันนี้ โอ้ มันน่วมมากเลยค่ะ มันน่วม มันน่วม อันนี้มีฝรั่งด้วยนะจ๊ะ ฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ลูกใหญ่มาก ลูกสวยมากค่ะ ฝรั่งนะคะ ฝรั่ง สามเหรียญเก้าสิบเก้าต่อพาวนะคะ โอ้ คือมันเป็นตลาดใหญ่มากค่ะ ตลาดใหญ่มากๆ ในแคนาดานะเนี่ย ที่แวนคูเวอร์นะคะ เนี่ย ผลไม้เยอะแยะเลย หลากหลายเลยค่ะ ผลไม้หลากหลายเลย เยอะแยะ โอ้โห ผลไม้ อุ้ย ทุเรียน มี มีทุเรียนสดด้วย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มีทุเรียนสดด้วย นี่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  ทุเรียนค่ะ ทุเรียน ทุเรียนจาก อ่า เวียดนามนะคะ จากเวียดนามค่ะ หมอนทอง หมอนทองหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าหมอนทองหรือเปล่านะคะ เออ Product of Vietnam นะคะ ทุเรียนเวียดนามค่ะ โอ้ย โอ้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆเนาะ ถ้าอยู่ที่บ้านนะ ถ้ามีขายในอเมริกาน่าจะซื้อเลยค่ะ เพราะที่นี่เรามาเราซื้อไม่ได้ เนื่องจากว่ามันไม่มีมีดจะไปปอก <laughs> อ่า กิโล อ่า พาวละเจ็ดเหรียญแปดสิบแปดนะคะ โอ้ แพงนะคะ แพงมากนะ ลูกนึงนี่ก็ตกไป โอ้ เป็นพันอยู่นะคะ เป็นพันค่ะ เป็นพัน ตอนนี้ก็เป็นไอ้เสาวรสหรืออะไร ตอนนี้ทับทิมนะคะ โอ้ เยอะแยะเลยสารพัดอย่าง แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะ ราคาสูงทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรถูกเลยนะ ไม่มีอะไรถูกเลยค่ะ โอ้ เยอะแยะค่ะ ลำไยว่าจะซื้อแต่ว่ามันน่วมๆก็เลยไม่ซื้อนะคะ อุ้ย อันนี้มะพร้าว มะพร้าวทำมาได้น่ารักมากเลย เปิดจุกทานได้เลยนะ อุ้ย มะพร้าวจากประเทศไทย มะพร้าวจากประเทศไทยค่ะ เออ มะพร้าวจากประเทศไทย น่ารักมากเลย บริษัทไหนทำ ไม่ได้อ่าน เป็นไอชื่อของคนจีนนะคะ ชื่อของประเทศจีน ของประเทศจีนน่าจะเป็นผู้ส่งออกนะคะ คนจีน เอ่อ dragon fruit นี่เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลย แต่แอปเปิลอะไรต่างๆ พวกผักพวกอะไรต่างๆ โอ้ เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย เป็นตลาดใหญ่มากเลย ตลาดใหญ่มากๆ